ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 68 ลาวพัฒนาออก 496 683ครับเลขล่างก็ออก 66เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป่ามาแล้วพี่น้องเริ่มมาเป่าแล้ว ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายจังได๋ว่าที่พี่น้องเข้าตัวกลับแล้วพี่น้อง38แต่ว่าเพิ่นไปเน้น27 29 37 39ออก83เนาะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด 2 กับ 3 กับมา 3 แล้วพี่น้อง ครับชุดวิ่นมันก็ 1 2 3 7 8 9 ครับกับมา 38เนี่ยพี่น้อง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผู้ใดเอาเบอร์คู่ตัวกลับตัวไว้ก็สิโชคมานกัน นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ เขียนผิดเขียนถูก ครับ <laughs> พี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด ครับ9กับ0พี่น้อง ครับเบิ่งเลขวินเพิ่นนะพี่น้อง ครับ345901ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ39 30ครับ49 40 5 59 50นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง39 30 59 50นะครับ ครับแต่ว่าก็มีตกกันนี่ได้อพี่น้อง กัน 31 51นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับ38เข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้องวดนี้ก็มักตัวใดเฮาก็จะลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันพุธที่ 13 สิงหาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 ครับชุดวิ่งกับ 3 4 5 9 0 1เนาะพี่น้องเนาะ ครับ 39 30 49 40 59 50 กัน 31 51 นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม